แต่ในยุคของตู่ก็ดีในยุคของบังก็ดีทุกอย่างมันเลวลงเลวลงเลวลงถ้ามันดีขึ้นไม่มีใครพูดถึงทักษิณหรอกเพราะว่าใน17ปีเนี่ยที่มีการปฏิวัติไป9ปีมีรัฐบาลไป4ปีเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นในประเทศนี้ทุกอย่างมันคือปัญหาทุกอย่างมันคือความหายนะ ทักษิณเข้ามาเพื่อต้องเข้ามาทำงาน
อืม
ที่ทำไมต้องมาทักษิณเพราะว่าใน17ปีเนี่ยที่มีการปฏิวัติไป9ปีมีรัฐบาลไป4ปีเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นในประเทศนี้
อืม
ทุกอย่างจนลงหนี้สินเพิ่มพูนขึ้นความเจริญไม่เกิดการศึกษาถอยหลัง เศรษฐกิจตกต่ำหนี้สินพรุงพลังคนจนท่วมประเทศ แรงงานต่างชาติเต็มไปหมดทุกอย่างมันคือปัญหาทุกอย่างมันคือความหายนะไงจากการที่มีการปฏิวัติ2ครั้งและมีรัฐบาลในฝั่งตรงข้ามคุณทักษิณมาดูแลประเทศนี้อยู่ มันไม่มีอะไรเป็นบวกเพราะนั้นความจำเป็นของคนที่ต้องดูแลชาติ หรือองค์กรที่ต้องดูแลชาติแม้ทั้งกองทัพซึ่งต้องดูแลชาติเขาก็มองเห็นว่ามันต้องไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่อย่างที่เป็นมาจะมีทหารมาปฏิวัติอีกสักคนไหม มาแทนตู่ไปปฏิวัติอีกคนแต่ในยุคของตู่ก็ดีในยุคของบังก็ดีทุกอย่างมันเลวลงเลวลงเลวลง ถ้ามันดีขึ้นไม่มีใครพูดถึงทักษิณหรอก